กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนำรายการนะครับของศึกมวยมันวันศุกร์นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะเป็นฝ่ายแดงครับแสงเทียนจิ๋วครับผมทีเด็ด99นะเจอกับชามะนาวครับ ม.ราชภัฏอุบลนะครับ เปิดมายก3ครับตอนนี้ยังคู่ขี้กันอยู่ครับราคายังอยู่ที่ชามะนาวนะครับ ต่ออยู่นะ11-8 5-4ประมาณนี้ครับ สายไปครับ รูปร่างนี้เราบอกเลยครับปาดหัวตัวเท่าเลยครับคู่นี้ ฝ่ายแดงนี่แน่นอนครับมวยเข่าอาชีพครับ ชามะนาวน้ำเงินนี่ครบเครื่องครับโอ้หัวจิตหัวใจนี่ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ หันล่างครับ โอ้โหยังซ้ายคืนเนี่ยมีเสียหลักลงไปครับแสงเทียนจิ๋ว หันล่างอีกทีครับเช็คยางกันหน่อยครับ เช็คยางกันหน่อยครับ โอ้ยเฉียดไปเฉียดมาครับ ขี่ไปครับแสงเทียนจิ๋ว เอาละครับเริ่มล็อกในแล้วครับ ดูในไล่แขนกันบ้างครับ โอ้ย แทงขวาไปครับ ฮุกซ้ายโยนเข่าขวาด้วยครับดูในกดคอไว้ครับชามะนาว ไอ้ หักลงไปเลยครับแสงเทียนจิ๋ว ว่าไง ว่าไงไอ้ แสงเทียนจิ๋วว่าไง เฮ้ย เริ่มมีศอกแล้วครับชามะนาว โอ้ยหมดยกที่3ครับ มาชมกันต่อในยกที่4ครับโอ้ตอนนี้เลทข้ามมาอยู่ที่แสงเทียนจิ๋วครับ ต่ออยู่โห 3-1 4-1 เลยครับ ไอ้ โดนเข่าขวาไปครับ ไอ้ โอ้โหในเหมือนว่าแสงเทียนจิ๋วนี่จะดีกว่าครับ พยายามออกหมัดครับโดนแข้งซ้ายไป ไอ้ โอ้โห โดนแข้งขวาไปครับโดนเข่าขวาเหมือนกัน โอ้ยโดนต่อยหน้าหงายเลยครับโอ้ โอ้ โอ้จังหวะมาเคาน์เตอร์ครับ โอ้ชามะนาวโดนนับ8เลยครับ ยก4ครับ เป็นเรื่องแล้วตอนนี้ โอ้ดูครับแสงเทียนจิ๋ว มีหันล่าง ฝืนอย่างครับชามะนาว หมดยกที่4ครับ เอาละครับยกสุดท้ายครับยกตัดสินครับ คู่เอกนำรายการครับศึกมวยมันวันศุกร์ครับ แสงเทียนจิ๋วครับฝ่ายแดงครับปะทะกับชามะนาวโอ้ยหมัดตรงเข้าหน้าไป โอ้ตอนนี้น้ำเงินชามะนาวอาชีพ2 ล้านโอ้โหพูดเป็นเล่น แม่ ยิ่งกว่าต่อยวันอีกครับพลิกมานี่ มีประเด็นแน่นอน โอ้ย พยายามต่อยหมัดครับ แสงเทียนจิ๋วล็อกไว้เลยครับ มีเท่าไหร่ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วครับชามะนาว ใส่ไป ใส่ไป โอ้ตอนนี้บนล็อกก็เคลียร์ตังค์กันแล้วครับ ขวา โอ้โหหันล่างไปมีแกว่งเหมือนกันครับ โอ้โหหมดเวลาแล้วครับยังเหลือเวลาอยู่ชามะนาวใส่ไป โอ้ได้นับ8ก็ชกง่ายแล้วเลยครับแสงเทียนจิ๋ว หมดยกสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับ รอดูผลการชูมือกันครับ โอ้พลาดโดนนับ8ด้วยครับ ถือว่าลำบากเลยครับว้าวุ่นเลย <laughs> หมดครับดูแล้วหมดเลยเจ้านาว แน่นอนครับผ่านไปทางมุมแดงครับเป็นแสงเทียนจิ๋วครับผมเอาชนะคะแนนชามะนาวไปได้ครับ ได้นับ8ด้วยนะในยกที่4เอาละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ